สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin นะครับผม จัดทรงสวยๆนะครับ ขี่สบายมากเลยทรงนี้ พร้อมท่อแต่งนะครับ เสียงลั่นๆเลย รถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ คันนี้มีเบาะแต่งนะครับผม ยาวๆนั่งสบายแน่นอนนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ ท่อแต่งหนึ่งใบนะครับผม ล้อยางท่อเดิม ล้อยางเดิมนะครับผม ชุดสีนะครับ เดิมๆนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ โดยรวมถือว่าสวยเลยคันนี้ มีจับใส่แฮนด์บาร์มานะครับผม เดี๋ยวดูไมล์นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ มีผ้าพันท่อมาเรียบร้อยนะครับผม คันนี้นะครับผม ตำหนินะครับ มีไฟเครื่องโชว์หน่อยนะครับผม ลูกค้าเปลี่ยนท่อไม่ได้ไปลบโค้ดนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ รถขี่ใช้งานดีมาก คันนี้ มีตะแกรงไฟหน้าแต่งด้วยนะครับ ตัวรถโดยรวมสะอาดนะครับผม คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ